โอ้โหไอ้เหี้ยคนนี้โคตรน่ารักเลยว่ะ
โอ้ยขาดตัวเลยน่ะ
เอาจ้วเลยนู้แดกโอโม่เข้าไปแล้วมึงดูคนนี้ดิโอ้โหนึกว่าแพ้ตะโมมาด้วย
โอ้โหเฮียพวกเบลเลอร์เลย
ไอ้เชี่ยแม่งโคตรน่ารักเฮ้ยมึงใครเนี่ย
เวงเพื่อน
เอาไอ้เฟล ไอ้เหี้ยแล้วมึงเอาหมวกอะไรมาเนี่ย
สุดดีเนี่ยเพื่อน
โอ้โหมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
โอ้ยมาตั้งแต่มึงดูเนาะ
เออดูโนะอะไรโนะอะไร
หน้า
เออพูดมันถูกต้องอ่ะ
กูดูหน้ามึงดูหน้าน้องคนนั้นอะ
เออก็ช่วงนี้มันตรุษจีนนะสิ
โหยหน้าน้องเบลอเลย
<laughs> เริ่มมีสองคนอ่ะเห็นไหมเออช่วงนี้มันตรุษจีนไงก็เลยต้องกินอะไรคอนเทนต์จีนๆนิดนึง
อ๋อเลยดูคอนเทนต์จริงๆอย่างนี้มุกจริงๆเล่นได้หมดแล้วดิ
เออ มุกคงจริงเนี่ยโอ้เล่งได้หมด
เอาไว้ภาษาจีนได้ไหม
โอ้ภาษาจีนว่าของทานะ
อย่างกินข้าว
เจี๊ยปึง
กินเหล้า
เจี๊ยแต่
กินน้ำชา
เจี๊ยจิ๋ว
กินฟรี
เจี๊ยตีนตีแหลกฟรีก็ต้องเจี๊ยตีน
เฮ้ย ของจริงฟองเนี่ย
เอามาของจริง
สำเนียงเหมือนจีนอยู่นะ
นั่นโอ้โหก็ว่าของจริง
พ่อเป็นอะไร
พ่อนี่ปักกิ่ง
แม่
ปักชาม
แล้วมึง
ปักใต้
ว่าแต่ฟาก
ว่าของจริงจริงๆอ้าวลือไม่เชื่อว่า
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
งั้นเดี๋ยวว่าพูดภาษาจีนให้ลือฟัง
ได้ดิ
แต่ว่าเดี๋ยวลือลิปซิงให้ว่าได้ไหม
พูดด้วยเหรอ
เออลือด้วยเดี๋ยวว่าพูดเป็นภาษาจีนแล้วลือก็แสดงท่าทางประกอบแล้วก็ลิปซิงไปด้วย
โอเค
โอเค
ลำบากกูนะ
มั่งสีโสซื่อเกเหล่ากายกายไก่กายไก่กายไก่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 
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีด้วย มั่งสีโสซื่อเกเหล่ากาย กายไก่
ไหนไม่มีอะไร ออกยัง
เฮ้ย ไล่ไล่ไล่สีสีไล่ปี้เจียกเจียก แล้วทันใดนั้นเขาก็เห็นน้ำขวดหนึ่งวางอยู่เขาก็หยิบมาด้วยความสงสัยว่ามันคืออะไรเขาก็เลยเปิดดูแล้วก็ได้เทราดหน้าตัวเองเพราะว่าร้อนและเขาก็ได้ดื่มน้ำเข้าไปแต่ยังไม่เกินนะ
เปลี่ยนไปแล้ว
ไม่เป็นไรเขาก็ยังหิวอยู่เขาเลยเด็กไปอีกอึกหนึ่งแต่ทันใดนั้นมีคนมาบ้าจี้เขาเขาเลยขำ แต่ตั้งแต่นั้นเขาก็จบตัก
จบตาเที่ย
จบบริบูรณ์